ผานไถ CMT นะคะ ผาน 5 ผาน 6 นะคะ ใบ 24 นิ้วนะคะ ผานพรวนรุ่นต่างๆนะคะ ส่งตรงจากโรงงานชลบุรีเมืองทองนะคะ มาเข้าเติมสต็อกแน่นๆให้กับลูกค้านะคะ ตอนนี้ผาน CMT ก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ ผานพรวน 4 นะคะ ผานพรวน 3 นะคะ ผานพรวน 3 ใบ 24 ราคาเพียง 43,500 บาทนะคะ และก็ส่วนผานพรวน CMT นะคะ ผาน 5 ใบ 24 ยังเป็นราคาโปรโมชั่นเดิมนะคะ เพียง 43,500 นะคะ ส่วนผานพรวน 6 นะคะ ใบ 24 บัว 10 จะอยู่ที่ 43,500 นะคะ ส่วนถ้าเป็นบัว 21 นะคะ เพิ่มมาอีก 3 ถ้าเป็นบัว 11 นะคะ ขออภัยถ้าเป็นผาน 6 คูณ 24 บัว 11 จะราคา 46,500 บาทนะคะ ส่งตรงจากชลบุรีเมืองทองเลยนะคะ อัปเดตสินค้าให้ลูกค้าดูนะคะ ผานพรวนรุ่นต่างๆ หรือจะเป็นโรตารี่ CMT นะคะ มีครบนะคะ ลูกค้าสนใจอยากสั่งซื้อหรือว่า จะมาดูตัวจริงที่หน้าร้านนะคะ 0979712677 นะคะ สมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นโรตารี่ CMT นะคะ ราคามีโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0979712677 นะคะ ร้านเราจัดจำหน่ายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อน ถ้าลูกค้าเงินผ่อนถามว่าผ่อนได้จังหวัดไหนบ้างนะคะ พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ แถวขอนแก่นนะคะยโสธรร้อยเอ็ดสารคามนะคะ กาฬสินธุ์นะคะ พื้นที่ใกล้เคียงที่ไม่ไกลจากร้านมากนะคะ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ 0979712677 นะคะ ผานบุกเบิกนะคะ ผานพรวนรุ่นต่างๆนะคะของ CMT นะคะ ร้านเราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายสินค้าของ CMT นะคะ สั่งซื้ออะไหล่หรือโทรสอบถามได้เลยนะคะ 0979712677 จ้า